นี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้วโดดแล้ว
เออ
นี่นะฮะ หมอเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาจะวิ่งไปยิงยาสลบหมีเป็นจังหวะที่หมีเนี่ยหันมาเห็นหมอ แล้วหมีเนี่ยวิ่งไปหาหมอหมีจะทำร้ายหมอหมอเลยวิ่งหนีหมีก่อนที่หมีจะถึงตัวหมอหมอเลยกระโดดลงน้ำหนีหมีทำให้หมีไม่สามารถทำร้ายหมอหมอจึงตกน้ำเพราะหนีหมีสุดท้ายทั้งหมอและหมีต่างแยกกันหนีเพราะหมีก็กลัวหมอส่วนหมอก็กลัวหมี คือไปคนละทิศละทาง
พี่หนุ่มอ่านเก่งมากค่ะ
คือโดดลงน้ำกันอย่างนี้
อืม
นี่ เอาฟังเสียงหมอหน่อยฮะนี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้วโดดแล้ว
เออ
นี่นะฮะ หมอเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาจะวิ่งไปยิงยาสลบหมีเป็นจังหวะที่หมีเนี่ยหันมาเห็นหมอ แล้วหมีเนี่ยวิ่งไปหาหมอหมีจะทำร้ายหมอหมอเลยวิ่งหนีหมีก่อนที่หมีจะถึงตัวหมอหมอเลยกระโดดลงน้ำหนีหมีทำให้หมีไม่สามารถทำร้ายหมอหมอจึงตกน้ำเพราะหนีหมีสุดท้ายทั้งหมอและหมีต่างแยกกันหนีเพราะหมีก็กลัวหมอส่วนหมอก็กลัวหมี คือไปคนละทิศละทาง
พี่หนุ่มอ่านเก่งมากค่ะ
คือโดดลงน้ำกันอย่างนี้
อืม
นี่ เอา
สามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตามข่าวสารทั้งหมดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ